ลัคนาราศีตุลดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนตุลาคม ดาวการเงินของท่านจะโคจรเข้าสู่จุดสุภะ ตีโกนเข้าสู่ดวงชะตา เกิดสิ่งที่ดีทางการเงิน จะเกิดโอกาสที่ดีในดวงชะตา ดาวพุธก็จะเดินเข้าสู่ในตำแหน่งจุดวินาศนะครับ เหมาะดีลงานลับๆ เหมาะติดต่อลับๆ เหมาะขอความร่วมมือสนับสนุนจากคนช่างพูดช่างเจรจาหรือคนที่มี อำนาจมากกว่า สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ชัยเสริฐกิ่งเพชร วันนี้ก็มากับน้อง มารวยนะครับ กับน้องเฮงเฮงนะครับ กดหัวใจกดถูกใจกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ทั้งทาง TikTok Facebook YouTube เรามีกันถึง สาม ช่องทางนะครับ ท่านใดกดหัวใจกดถูกใจกดติดตามแล้วขอให้เกิดสิ่งที่ดีต่อดวงชะตาของท่าน ชาวลัคนาราศีตุลท่านใดอยากเรียนวิชาโหราศาสตร์นะครับ เน้นพยากรณ์ดวงได้นะทำนายดวงได้แบบผมเลยนะครับ ก็ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างหรือ ไลน์ ไอ ดี worayano1 นะครับ เข้าเรียนได้ทันทีนะนะครับ จัดสรรเวลาเองเรียนได้ เรียนได้ทั่วโลกนะครับ อยู่ที่ไหนก็เรียนได้นะครับ ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย ดาวประจำตัวเนี่ย โคจรอยู่จุดวินาศนะครับ ในเดือนนี้ นะครับ ก่อนจะยกได้ตำแหน่งที่ดีในรอบปี คือตำแหน่งเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ต้องบอกว่าในเดือนนี้นะครับ มีโอกาสนะที่จะดีลงานลับๆติดต่อลับๆนะครับ หรือท่านใดที่ทำธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจไม่มีหน้าร้าน ธุรกิจค้าขายทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะเกิดสิ่งที่ดี ท่านใดมีรายได้จากต่างประเทศจะเกิดสิ่งที่ดี การเงินของท่านเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะ ใช้เงินไปกับการพัฒนาตัวเอง ใช้เงินไปกับการเดินทางไกลนะ บางท่านได้โอกาสที่จะใช้เงินไปกับผู้ใหญ่ นะครับ หรือว่ามีโอกาสใช้เงินไปกับกิจกรรมมงคลนะฮะ ที่เป็นสิริมงคลเกิดขึ้น เช่นทำบุญ จะเกิดสิ่งที่ดีในดวงชะตานะครับ จะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนในเรื่องของการเงิน ท่านใดที่รอเงินเก่าจะได้ ท่านใดรอเงินจากผู้ใหญ่ก็จะได้มาเข้าสู่ดวงชะตาแน่นอนนะครับ เป็นอิทธิพลของดวงดาวนะครับ ที่จะมีมุมที่ดีทางการเงินแน่นอน ความเจริญทางการเงินจะเกิดขึ้นนะครับ นะจุดตั้งต้นจุดเริ่มต้นนะครับ ในการจัดการทรัพย์ก่อทรัพย์รวบรวมทรัพย์ต่างๆนะก็จะเกิดสิ่งที่ดีมากขึ้น โดยเฉพาะหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด ดาวศุกร์จะโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เกษตรสุขพฤกษกสมทบตุล จะมีบุญยศศักดิ์เป็นหลักฐาน ทั้งข้าวเกลือเหลือล้นพ้นประมาณ มีถิ่นฐานบ้านนาแลลาโพนะครับ ดาวพระศุกร์โคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด อยู่ในราศีตุลอยู่บ้านของตน จะเกิดสิ่งที่ดีในการจัดการชีวิตจะมีสิ่งที่ดีในการดำเนินงานในการดำเนินชีวิตแน่นอนนะครับจะเกิดความถนัดในวงการในสายงานมากขึ้นจะเกิดกิจกรรมที่ดีนะที่จะมีการพัฒนาตัวเองได้ดีนะครับเครดิตความน่าเชื่อถือก็จะเกิดขึ้นนะครับการหยิบจับสิ่งใดการหยิบจับสิ่งใดๆเนี่ยมีความสำเร็จเป็นไปตามใจมุ่งมา่ปรารถนาเพราะว่าหลังวันที่ยี่สิบสามดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะก็จะโคจรร่วมกับดาวประจำตัวตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามไปนะครับท่านใดรอการจัดการสิ่งใดนะครับจะมีความสำเร็จนะครับหรือติดต่องานทางไกลติดต่อผู้ใหญ่จะเกิดสิ่งที่ดี แต่ว่าในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสองนะครับช่วงนี้เนี่ยนะครับ จะคิดจะสื่อสารจะติดต่อจะพูดนะอะไรต่างๆต้องรอบคอบนะครับก่อนสื่อสารออกไป นะครับ นะพยายาม ระวังนะครับ นะทำอะไรต่างๆควรที่อย่าอยู่เบื้องหลังผู้อื่นนะครับจะดีกว่านะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบสองนะ นะครับให้ปิดทองหลังพระจะดีกว่าทำอะไรต่างๆอย่าโชว์เด่นจะเป็นภัยเข้ามาสู่ดวงชะตาภายหลัง นะครับเพราะดาวประจำตัวนั้นสถิตอยู่ภพ วินาศนะครับทำอะไรต่างๆนะครับก็ต้อง อย่าอึกกระเลิกมากนะครับปิดทองหลังพระจะเกิดสิ่งที่ดีจะมีคนเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือหากโชว์เด่นมากจะเป็นภัย เข้ามาสู่ดวงชะตา มันอาจจะแปลว่าจะมีของหายนะครับหาไม่เจอนะครับ มีของหายเกิดขึ้นก็ได้นะครับ ในดวงเนี่ยมันมาลักษณะที่ว่า คุณอาจจะมีเหตุการณ์ให้มีเรื่องลับๆที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นเป็นเรื่องบางเรื่องนะครับที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นไว้นะครับเปิดเผยไม่ได้ นะมีเรื่องบางเรื่องที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นเปิดเผย ไม่กับใครต้องรู้ไม่ได้หรือว่ามีเรื่องบางเรื่องที่คุณต้องซุ่มเงียบ นะเพื่อทำอะไรบางสิ่งซุ่มเงียบเพื่อทำอะไรบางอย่างมีเรื่องปกปิดในจิตในใจ นะครับมีเรื่องให้คุณต้องไปหลอกคนอื่น <laughs> ก็เกิดขึ้นได้นะครับหรือว่ามีเรื่องบางเรื่องที่คุณยังไม่บอกคนอื่นมีความลับบางอย่างลับลมคนในนะครับ อ่าเป็นเรื่องลับๆลับลมคมในเกิดขึ้นกับดวงชะตา อาจจะแปลว่าคุณจะเก็บเนื้อเก็บตัวมากขึ้นก็ได้นะครับ ในช่วงวันที่ยี่สิบวันที่สิบแปดนะครับดาวพระอาทิตย์จะโคจรต้องลัคนาไปจนถึงปลาย จนถึงเดือนหน้าเลยนะครับจนถึงเดือนพฤศจิกายนถึงกลางเดือนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตั้งหลังที่สิบแปดไปพลังงานในจิตในกายในใจจะสูบฉีดมากขึ้นจะมีแรงหล่อเลี้ยงนะครับในกายในจิตในทรวงมากขึ้นนะครับนะท่านใดที่หมดเรี่ยวหมดแรงคือในช่วงต้นเดือนจนถึงประมาณวันที่ สิบแปดเนี่ยอาจจะหมดเรี่ยวเปี้ยอ่อนแรงอ่อนกำลังนะครับมีเรื่องให้เบื่อเบื่ออยากๆบ้างนะครับแต่พอหลังวันที่สิบแปดไปพลังงานในใจมันจะมากขึ้นมันจะสูบฉีดมากขึ้น นะครับแล้วก็ทำอะไรต่างๆจะรวดเร็วมากขึ้นลาภผลต่างๆจะเริ่มปรากฏจะเริ่มเข้าบางท่านจะถูกหวยนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังหรือจะได้ลาภได้ผลประโยชน์ได้ของสวยงามได้ของที่พึงพอใจทางจิตมีข่าวดีบางอย่างเข้ามานะครับได้ลาภจากคนแดนไกลนะครับบางท่านจะมีเหตุการณ์ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับมรดก เกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ ท่านใดที่ เกิดลัคนาราศีตุลเนี่ยนะครับอาจจะได้ลาภปากได้ของถูกใจถูกจิตได้ของชิ้นใหญ่เข้ามาด้วยนะครับแต่ต้องบอกว่าการเงินคุณจะเป็นไปในทางที่ดีขาดเงินจะได้เงินแน่นอนนะครับแต่ต้องระวังการถูกโกงถูกเอาเปรียบถูกหลอกลวงถูกต้มตุ๋นบางท่านจะมีเรื่องวุ่นวายใจเกี่ยวกับบุตรหลานบริวาร เกิดขึ้นได้บ้างระวังญาติพี่น้องเจ็บป่วยผู้ใหญ่เพ่งเล็งเกิดขึ้นกับดวงชะตา นะครับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะครับ ดาวพระพุธกับดาวศุกร์ร่วมกัน ในช่วงปลายเดือนคุณจะดึงดูดเนื้อหอมติดต่อ สิ่งใดมีความสำเร็จนะครับเป้าหมายต่างๆถ้าวางแผนในช่วงปลายเดือนจะมีความสำเร็จแต่ช่วงต้นเดือน จนถึงวันที่ยี่สิบสองเนี่ยนะครับเป็นช่วงดวงชะตาที่คุณเนี่ย โฟกัสสิ่งใดคาดหวังผลยังไม่ได้เต็มร้อยนะครับทำอะไรต่างๆต้องรัดกุมต้องรอบคอบนะครับแต่หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ดไปนะยี่สิบเอ็ดไปยี่สิบสามไปเลยนะครับจะเกิดสิ่งที่ดีในดวงชะตาระวังเรื่องอึดอัดใจ บ้างมีคนมองคุณไม่ดีมีคนเลื่อยเก้าอี้มีคนเพ่งเล็งนี้นะครับผมนำเรื่องราวดีๆมาบอกเป็นเคล็ดลับเสริมดวงชะตาที่มีมาแต่โบราณกาลนะครับเป็นวิธีการเสริมดวงโดยใช้อำนาจพุทธคุณธรรมคุณ มาปกปักรักษาชะตานะครับนะซึ่งเป็นยันเฉพาะบุคคลนะครับท่านข้างที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ เป็นยันโบราณเป็นยันสายพุทธคุณนะครับแม้แม้กระทั่งแม่ทัพนายกองท้าวพญานักรบอำมาตย์นะครับพ่อค้าต่างๆใช้เสริมดวงชะตากันนะครับมาแต่โบราณกาลเป็นความลับก็ว่าได้นะครับ นะยันที่ท่านเห็นด้านข้างเนี่ยเป็นยัน โบราณเป็นการรวมอักขระยันมหายันโบราณนะครับนะสายพุทธคุณนะครับมาล้อมรอบปกปักชะตานะครับ การเขียนยันตรงนี้นะครับเป็นยันเฉพาะบุคคลใช้ร่วมกันไม่ได้หรือว่าจะเอาดวง คนรักคู่ครอง ลูกสามีเข้าไปในยันได้แต่ต้องเป็นขนาดใหญ่นี้เขียนได้นะนะครับแล้วก็ ยันเนี่ย เป็นยันที่มีรีวิวและประสบการณ์เพียบนะท่านที่บูชาผมไป นะครับที่ผมเขียนให้นะเพราะมันหาฤกษ์ที่ดีกว่าดวงคุณนะครับในการบรรจุอักขระยันยันถึงจะขลัง นะครับก็เหมือนกับการ สร้าง เมืองแต่ก่อนเนี่ยเขาจะดูวันเดือนปีเกิดนะครับ วันจุติ นะครับวันเกิดเด็กก็มีผลนะต่อวิธีความเป็นไปการสร้างยันก้างเครื่องรางก็ต้องใช้ฤกษ์ที่ดี เช่นกันนะครับนะจึงจะขลังและเห็นผลนะครับยันตรงนี้เป็นยันที่เสริมดวงทุกด้านนะ เป็นยัน สายพุทธคุณอักขระต่างๆเกี่ยวโยงกับศาสนาเป็นหลักธรรมคำสอนของศาสนาเป็นยันมหายันโบราณนะนะนะครับอันนั้นเนี่ยท่านใดได้บูชาไปเนี่ยนะครับอัศจรรย์เกิดขึ้นมากมายนะครับ นะอันนี้ก็จะเอาให้ดูนะ แต่การบูชาเนี่ยอย่าไปโฟกัส ถึงผลลัพธ์มากเพราะว่ามันเป็นความลับที่ว่าเกจิอาจารย์ท่านเนี่ย การบูชาเครื่องรางเนี่ยเป็นการลดนิวรณ์ห้าคือคุณต้องทำใจให้สบายนะครับสิ่งดีๆถึงจะหลั่งไหลเข้ามานะอย่างคนนี้ นะครับอย่างคุณนายนานะนี่เขาให้เปิดเผยที่อยุธยาเขาเพิ่งบูชายันไปเมื่อต้นปีนี้เอง นะ อ่าเขาบอกว่าได้รับยันวันที่สิบสี่เนี่ยมิถุนาแล้วก็มีเงินเข้าบัญชีแล้วประมาณห้าแสนยันบางคนศักดิ์สิทธิ์มากอันนี้เขาบูชายันพิชัยสงครามของผมและและเขาอยู่บูชามาก่อนหน้านั้นแล้วน่าจะมีสิ่งที่ดีเขาเลยมาบูชายันนวคุณเพิ่ม นะครับ ยันนวคุณคือตัวนี้เลยขนาดกลางเนี่ยนะครับ ขนาด เอ สี่ ก็มีนะด้านหลังนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับแต่ขนาดเป็นผ้าจะทำขนาดนี้ขึ้นไปสีดำเนี่ยจะเป็นผ้าแคนวาสอันนั้นจะเป็นกระดาษเคลือบกันน้ำนะครับ อันนี้ก็ต่อมาเขาบอกถูกหวยสามตัวตรงสองบนตัวล่าง นะครับ นะ ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ นะแล้วก็โชว์เงินในบัญชีนะแล้วก็ต่อมาถูกสองแสนนะแต่ว่าเอาอันนี้ให้ดูนี่คือสามเดือนต่อมาเนี่ยขอรีวิวนะคะตั้งแต่บูชายันนวคุณเก้าชีวิตสุดมากครับเงินเข้าหลักล้าน เจ็ดสิงหาที่ผ่านมาทำสัญญาซื้อบ้านด้วยเงินสดแค่สามเดือนนะนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ พอเรามีพลังงานดีๆเราบูชาปราศจากนิวรณ์ห้าสบายกายสบายใจสิ่งดีก็หลั่งไหลเข้ามานะครับอย่าไปโฟกัสถึงว่าจะได้อะไรได้อะไรไม่ฉะนั้นนะคุณสร้างนิวรณ์ห้าไปมามันจะไม่ได้ความดีมันได้กิเลสแทนนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาไปบูชาได้ก็ดีได้ตอนไหนก็ไม่เป็นไรจะไปโฟกัสถึงว่าวันจะได้ไม่ฉะนั้นมันเป็นการเลี้ยงนิวรณ์ห้า นะครับบางคนก็เป็นปีก็มีเหมือนพระอานนท์เนี่ยกว่าจะตรัสรู้ นะครับก็นานนะบางบางรูปก็วันเดียวนะครับเพราะว่าเราต้องลดนิวรณ์ห้านะเวลาสวดเนี่ยงวดนี้ปังอีกแล้วสี่แสนกว่าๆนี่อีกคนนะเป็นครู ผมไม่เปิดเผยชื่อนามสกุลนะนะครับเพราะว่า ปกปิดข้อมูลเป็นความลับให้ เปิดเผยเฉพาะท่านที่ให้เปิดเผยเท่านั้นนะครับคนนี้เนี่ยสี่แสนกว่าเนี่ย สี่งวดติดเนี่ยนะครับ จนต้องออกบวชเลยนะครับขอบคุณอาจารย์มากๆเพราะว่าเห็นดวงแรงเกินไป นะครับเพราะว่าเพิ่งได้ยันไปแล้วก็สี่งวดติดอ่ะนะครับหลังตั้งแต่ ตั้งแต่ได้ยันอ่ะนะครับ นะงวดละหลายแสนอ่ะ อันนี้สามตัวตรงสามงวดติดเหลือเชื่อเห็นไหมเขาบอกเหลือเชื่อมากๆนะครับ อัศจรรย์ใจยิ่งนะครับ เนี่ยเขาบอกบางคนก็บูชายันไปพอวันที่ส่งยันให้เขาบอกว่าแค่สั่งจองไปไม่นานเงินก็เข้ามาครับเห็นไหมใจเขาสบายก็มีสิ่งดีหลั่งไหลบางคนเนี่ยไม่เล่นหวยมันไม่มีโชคเรื่องนั้นถ้าตามพื้นดวงมันไม่มี นะ มาเกิดเนี่ยมันก็จะเป็นโชคด้านอื่นนะบางคนก็ได้โชคเรื่องงานมีข่าวดีเรื่องงานนะครับเนี่ย พอยันถึงเนี่ย วันรุ่งขึ้นก็ได้ข่าวดีนะครับผมรู้สึกว่าโชคดีมากนะครับ อันนี้เป็นแคปจากแอดมินนะบางคนก็ได้ยันไปปุ๊บถูกหวยเลยนะครับเนี่ย นะบางคนก็ อ่า บางคนก็บอกว่าดวงชะตาดีมากนะครับรู้สึกชีวิตดีขึ้นมากเลยเห็นไหม รู้สึกดีชีวิตดีขึ้นมากเลยหลังจากได้ยันนะครับนะก็แล้วแต่นะก็มีหลากหลายรีวิวนะครับก็ลองไปดูกับแอดมินกันแล้วกันอันนี้ส่วนหนึ่งเฉยๆนะครับมาให้ชมนะครับอันนี้คือหมายถึงว่าต้องปราศจากนิวรณ์ห้าสวด อย่าไปโฟกัสถึงผลลัพธ์มาก สามารถอธิษฐานขอพรได้แต่อย่าอย่าไปโฟกัสว่าต้องต้องต้องได้วันนี้ต้องได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวในช่วงที่มันได้มันก็ได้เองนะครับอันนี้คือเคล็ดลับอีกมุมหนึ่งในการบูชาเครื่องราง ถ้าใดสนใจไลน์ worayano worayano หนึ่ง worayano สองหรือลิงก์ไลน์แอดด้านล่าง